PINE A Story of Loss เป็นเกมชีวิตประจำวันของคุณสามีที่สูญเสียภรรยาไป แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องถ่ายทอดชีวิตประจำวันของเขาอะไรประมาณนี้ ก็เป็นภาค demo เช่นกัน เกมนี้ถ้าจำไม่ผิดยังไม่มีตัวเกมเต็มออกวางจำหน่าย ไปเล่นกันเลย อันนี้ไม่มีตั้งค่าแฮะ น่าชอบฟอนต์แบบนี้มากเลยแบบมันมันเรียบๆตัวบางๆมันประมาณว่ามัน มันสว่างอยู่แล้วมันมืดอ่ะ มันจะมืดกว่าอยู่ในความมืดอยู่แล้ว อะไรฟิลนั้น อ่า ต้นสน นกน่ารักอ่ะ ไม่มีเสียงเหรอ มีเสียงไหมอ่ะ เราไม่ได้ยินเสียงอ่ะ มามามา ตัดกิ่งไม้ ชึบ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 เฮ้ย เฮ้ย คาด เอ้ย แล้วก็เก็บไม้ คนเขาเศร้าอ่ะ คอตกเลยอืออือ ต้นสน น่ารักจัง หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊ย อุ๊ย หายไปไหนแล้ว นี่นี่นี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมาส์เร็วมาก หนึ่ง เก็บไม้ เข้าบะ แล้วคุณสามีหัวล้าน ไม่ใช่สิ เอา เอ่อ อะไรก่อนดี ถังน้ำ แล้วไปเติมน้ำ ชึบ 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 เอาเอาลืมลืมลืม รดน้ำต้นไม้ แปลงผัก และอันนี้คือ เก็บผักหรือเปล่า มีแตงกวา แตงกวาสองชิ้น แตงกวาสามชิ้น กินแค่แตงกวาเหรอ แล้วก็มี เกวียน เกวียนไหมนะ หลังคาจะพังแล้ว ไปตัดหญ้า ชึบ ชึบ หญ้าก็ต้นแค่นั้นทำไมมันมัดได้เยอะจังอะ ใช่ไหม นางรู้สึกว่า สถานที่มันกว้างเกินไป ที่จะอยู่คนเดียว อันเดียวเองเหรอ เอาอันเดียวเองเหรอ เช้าอีกหนึ่งวัน เขาใช้ขวานตัดหญ้ากัน <laughs> ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้ว ไม่ใช่เคียวเกี่ยวข้าวแล้ว เคียวเกี่ยวหญ้า แต่เป็นขวาน เขาทำแค่อันเดียว เพราะว่าเขาจะได้มีอะไรไปใช้ในวันต่อไป แบบมีอะไรไปทำในวันต่อไป ถูกไหม อ่ะ วันนี้เก็บผักก่อน ใช่ วันนี้ก็กินแตงกวา สามลูก แตงกวาลูก ออกลูกไวๆจัง รดน้ำต้นไม้ น้ำหมด น้ำหมดแล้ว เราต้องหาระยะที่น้ำจะหยด เอาถังอีกหนึ่งใบ มาวางไว้ แล้วก็ไปเก็บ ฟาง เก็บหญ้า เอ้ย ยางออก อ๋อ แปลว่ามันผ่านมาห้าวันแล้วนะสิ ถูกไหม มันไม่ได้ผ่านมาแค่วันเดียว มันผ่านมาห้าวัน ตัดหญ้า นางรู้สึกว่ามันน่ารักนะ แบบ มีกิมมิค อันที่มันต้องเอามาทำให้ขยับได้อะ แล้วมันแบบจะโดดเด่นออกมาเลยอะ แบบประตูเงี้ย รดน้ำ เปลี่ยนถัง ไปเก็บผัก ใช่ไหม แล้วมันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ ชีวิต ในทุ่งอะ มันไม่ได้มีอะไรทำได้ขนาดนั้นเท่าไหร่อะ หนอน เจ้าหนอน โอเมก้า อ๋อ เอ้ยเอ้ย ไอ้นี่ Help อืม นี่ ได้แล้ว เจ้าหนอน เราคิดถึงคุณภรรยาอีกแล้ว ไปเก็บหญ้ากันดีกว่า พรุ่งนี้น่าจะมีประเด็นกับฟางหรือเปล่า แบบว่าซ่อมหลังคาเลยอะไรงี้ เช้าแล้ว ใช่ โอ๊ะ ทำไมเขาไปเก็บผักเองเลยอะ สงบสุขก่อนที่พายุใหญ่จะมาแน่ อย่ามาได้ไหมพายุน่ะ อย่าเลย เอ้ย มีเยอะแล้ว เขาเจอของที่คุณภรรยาเคยใช้ ผ่านไปเกือบเดือนแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม ครึ่งเดือน มารดน้ำต้นไม้ ไม่ใช่ มาตักน้ำ เปลี่ยนถัง อ๋อ ใช่ รดน้ำต้นไม้ ใช่ จบวัน น่ารักจัง กอดกัน เธอลองเคาะคนเดียวไหม ไม่หรอ อ๋อ อาจจะเป็นรูปภรรยาถือถังน้ำ ใครจะไปรู้ แต่มันมันยากเกินป่ะ แกะสลักรูปคนน่ะ อ๋อ เก่งอ่ะ แบบเขาเขาเขาทำอย่างนั้น ด้วยขวานอันเดียวอ่ะ ขวานอันใหญ่ด้วยอ่ะ คือเก่งเกินป่ะ ทุกอ๋อ ก็จบไปแล้วกับ Game PINE A Story of Loss ภาค DEMO ก็เป็นกิจวัตรประจำวันจริงๆนั่นแหละ ก็ คิดว่าถ้าตัว Game เต็มมา อาจจะมีให้เล่นเยอะกว่านี้ ก็ต้องให้เล่นเยอะกว่านี้ปะเต็ม Game Game เต็มแบบว่าอาจจะมีแบบการซ่อมหลังคาอะไรเงี้ย ลูกเล่นอื่นๆเข้ามาอีก แต่คือแบบแค่ DEMO ก็ก็ก็เศร้าแล้วอ่ะ คือชีวิตอยู่คนเดียวมันเหงาจริงๆ เหงาเลย แล้วมันไม่ใช่ชีวิตคนเดียวแบบว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวแบบอยู่ในสังคม แต่ว่าอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ อันนี้คืออยู่คนเดียวกลางทุ่งหญ้า ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีใครเลยด้วยอ่ะ ไม่มีคนให้คุยด้วย ไม่มีสัตว์เลี้ยงเล่นด้วย อะไรเงี้ย เศร้านะ เขาใช้ชีวิตอยู่ได้ก็คือเก่งมากเลยอ่ะ ก็นั่นแหละก็จบไปแล้ว เป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามชมตัว Game เต็มที่นาวยังไม่รู้ว่าเขาวางจำหน่ายเมื่อไหร่